ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางด้านของสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย ได้มีการวอนขอนะคะให้โรงเรียนเปิดโอกาสให้คนพิการค่ะ ทางสติปัญญาได้มีโอกาสเข้าไปเรียนในสถานศึกษาใกล้บ้าน เป็นการนะคะเพิ่มโอกาสในการพัฒนาชีวิต เปลี่ยนภาระให้เป็นพลังค่ะ ผู้พิการทางสติปัญญาในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ รวมกว่า 30 คน ต่างได้แสดงความสามารถของตนเองค่ะ เพื่อให้คณะกรรมการคัดเลือกไปเป็นตัวแทนของภาคเหนือให้เหลือแค่ 15 คนเท่านั้น ในการร่วมแข่งขันการแสดงความสามารถผู้บกพร่องทางสติปัญญาในระดับประเทศ ที่กรุงเทพมหานครในปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะ ตามโครงการส่งเสริมการแสดงความสามารถ และเดินแบบผู้บกพร่องทางสติปัญญา ประจำปี 2563 เป็นการเฟ้นหาคนที่เก่งค่ะที่สุดของกลุ่มสติปัญญานำไปเป็นตัวอย่างใช้ในการดำรงชีวิต หรือไปเปิดหมวกตามงานถนนคนเดิน ตามตลาดนัดในการหารายได้เลี้ยงตนเองค่ะ ซึ่งก็เปลี่ยนจากภาระให้เป็นพลังในการใช้ชีวิตด้วย ซึ่งก็มีเด็กหลาย ๆ คนที่มีความสามารถในการแสดงออกค่ะ อย่างเช่นน้องภัทรพันธ์รัตนสากลนะคะ
ครับ
ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถในการเล่นจักเข้น้องรินชาติโอวาทวันสกุลค่ะ ก็เป็นผู้มีความสามารถในการเล่นมายากล
ครับ
ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแต่ละคนนะคะ มีการโชว์ลีลาความสามารถของตนเองออกมา ตามสเต็ปนี่คือจัดเต็มมากๆเลยนะคะก็เรียกเสียงเฮฮาจากเพื่อนๆรวมถึงคณะกรรมการได้เป็นอย่างดีค่ะ
<laughs> ครับ ครับให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับทางด้านนายสุชาติโอวาทวันสกุลนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยก็กล่าวว่า
รุนแรงนะครับปานกลางต่างๆเพราะฉะนั้น IQ เนี่ยประมาณ 50ขึ้นไปจนถึง 70เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนหนังสือได้
เด็กพิการทางสติปัญญา
บางคนสามารถจบปริญญาตรี
ที่มี
แต่ว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยต้อนรับ
IQ 50 ถึง 70 นะครับก็สามารถเรียนหนังสือได้นะครับ
กว้างในการที่จะให้เราเข้าไปเรียน
ที่ผ่านมาก็พบปัญหาก็คือโรงเรียนไม่ต้อนรับเด็กในกลุ่มนี้ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เลยคิดว่า สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้
ก็คือไม่เปิดกว้างให้เด็กเข้าไปเรียน
โรงเรียนใกล้บ้าน
ก็วอนขอให้โรงเรียนใกล้บ้านเนี่ยได้เปิดโอกาสรับเด็กกลุ่มนี้เข้าไปเรียนด้วยครับ
เปิดโอกาสหน่อยนะครับ ให้เด็กเราเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะรับการปฏิเสธว่า ระบบไม่พร้อมบ้างไม่มีครูบ้างไม่มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากที่จะให้โรงเรียนหรือผู้อำนวยการต่างๆนะครับ เห็นใจพวกเราด้วย เพราะว่า เวลาเราไปแล้วปรากฏว่าจะถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเรียนนะครับ
ครับคงเคยได้ยินนะครับก็บอกว่าเด็กทุกคนต้องได้เรียนแม้กระทั่งเด็กพิการหรือว่าเด็กปกตินะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ในคำพูดนี้แต่พอไปเรียนจริงๆก็บอกว่าโรงเรียนไม่พร้อมที่จะรับ
อืม อืมค่ะ
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะขาดโอกาสจึงขอวอนให้กับทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาได้ช่วยกันแก้ไขปัญหานี้แล้วก็รับคนพิการเข้าเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ